พาคุณผู้ชมไปปักหมุดจุด unseen ที่ชุมชนเผ่าไทยกวนบ้านนาถ่อนพิกัดอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะพาไปล่องแพ แล้วก็ไปนวดสปาสมุนไพรยังไม่พอ พาไปสืบสานอาชีพหนึ่งที่สามารถทำเม็ดเงินสะพัดเข้าชุมชนนับสิบล้านบาทว่าแต่จะเป็นอาชีพอะไรต้องตามไปดูให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วนะคะพามาปักหมุดจุด unseen แหล่งท่องเที่ยวชุมชนไทยกวนค่ะพิกัดอยู่ที่ตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะนี่เป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีค่ะเพื่อมาชมการสืบสานอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นก็คือทอผ้าลายขิดพื้นบ้านเครื่องจักสานตลอดจนอาชีพตีเหล็กมีดพระสวยงามคุณผู้ชมอาชีพนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าสามารถทำเงินสะพัดเข้าชุมชนนับสิบล้านบาทเลยทีเดียวนี่แหละค่ะมีดที่ผ่านการตีมาแล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้ ทันทีที่ทีมงานของเราไปถึงชุมชนไทยกวนนาถ่อนแห่งนี้คุณผู้ชมค่ะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเอาใจสายบุญค่ะต้องมากราบไหว้ขอพรศาลปู่ตาแสงค่ะเป็นศาลปู่ตาบรรพบุรุษของชนเผ่าไทยกวนเพื่อขอพรขอโชคลาภเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวกันสักหน่อยนะคะ สังเกตเห็นชาวบ้านที่นี่ค่ะเขาได้จัดพิธีบวงสรวงศาลปู่ตาแสงขึ้นทุกปีในช่วงก่อนฤดูการทำนาปีนะคะเพื่อขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลตามประเพณีความเชื่อนี่แหละค่ะองค์ท่านนะคะศาลปู่ตาแสงนะคะดูศักดิ์สิทธิ์มากค่ะจากนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องไปชมก็คือภูมิปัญญาอาชีพของคนในชุมชนไทยกวนนาถ่อนนั่นก็คือหัตถกรรมตีมีดสวยงามเมื่อสักครู่เกริ่นให้ฟังแล้วนะแต่จะเจาะลึกแบบนี้นะคะว่าอาชีพนี้ได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานานกว่าสามสิบปีแล้วค่ะ จากเดิมนะคะการตีมีดพระเนี่ยจะทำไว้ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นค่ะแต่ว่าต่อมาก็ได้ยกระดับมาเป็นมีดพระสวยงามเอาไว้ทำขายเล่มละประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทก็สามารถสร้างรายได้รวมละหลายสิบล้านบาทต่อปีเลยนะคะปีละหลายสิบล้านบาทก็กลายเป็นแหล่งผลิตมีดพระที่มีคุณภาพส่งออกขายทั่วไทยไปแล้วณตอนนี้นะคะ ส่วนใคร ที่เดินเที่ยวในชุมชนไปดูอาชีพนู้อาชีพนี้แล้วรู้สึกเมื่อยจังเลยเมื่อยขาก็เมื่อยนะคะไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมหายเมื่อยแน่นอนเพราะว่าที่นี่เห็นไหมคะเขามีบริการการล่องแพชมธรรมชาติไปชมความสวยงามของลำห้วยบางฮวกลำน้ำสาขาแม่น้ำโขงกันนะเพราะมีบริการนวดสปาสมุนไพรนี่ก็มีนะคะนวดสมุนไพรนะคะมาผ่อนคลายกันแถมยังได้รักษาสุขภาพไปในตัวอีกด้วยค่ะ สำหรับชุมชนแห่งนี้นะคะนับว่ามีความโดดเด่นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีโบราณนะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยพื้นฐานค่ะเป็นชนเผ่าไทยกวนมีการก่อตั้งรากฐานมานานกว่าร้อยปีหลังอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศจีนก่อนมาตั้งชุมชนนาถ่อนในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะอยากจะไปชมวิถีชีวิตของชนเผ่าไทยกวนก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้นะคะที่นี่มีบริการที่พักแบบโฮมสเตย์ด้วยนะคะไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะไปคนเดียวไปวันเดียวยังไม่เต็มอิ่มนะอยากจะค้างคืนนะก็แวะเวียนไปได้นะคะชวนเพื่อนไปด้วยหลายคนนะก็สนุกสนานไปอีกแบบค่ะหรือว่าจะไปแบบครอบครัวก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ